เลิศนะ เลิศช่วงตุลาเนี่ยละเสียวไส้เสียวตูดกันเป็นแถวเพราะฉะนั้นมันมีความเกี่ยวโยงกันอุยลุงตุงนังมากสำหรับเรื่องของงาน ระบบราชการ หรือบางท่านอาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจอันนี้ก็มีผลเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไพ่เทพเจ้าสุด ผู้ยิ่งใหญ่หรือจะเป็นไพ่ราชาไม้เท้าหนึ่งไม้เท้า เป็นเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของการได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนฐานเงินเดือน เพราะนั้นชาวราศีนี้เตรียมรับข่าวดีข่าวใหญ่สำหรับเรื่องของงานพิเศษ ใครที่กำลังวางแผนว่าอยากจะมีงานพิเศษทำอาจารย์ ผมกำลังก่อร่างสร้างตัวเล็กๆน้อยๆต้องบอกว่าในครั้งนี้ ใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว ได้เริ่มสร้างมาสักพักใหญ่แล้ว ยังไม่ต้องไปป่าวประกาศ ถ้าชาวราศีพฤษภอยากจะประสบความสำเร็จ ไม่ต้องไป พูดให้ใครรู้ในเรื่องของโปรเจกต์อันนี้ควรเป็นความลับถ้าเก็บความลับครั้งนี้ได้อาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีพฤษภจะยิ่งใหญ่ จะร่ำรวยจะมีเงินเขาเรียกว่าเงินแสนเงินล้านมาไม่ยากมาไม่เย็น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำธุรกิจเพิ่มเติม